หรือว่าไอช่อนยักษ์นะ อยากเห็นตัวเขามาให้อาหารได้นะครับ ตัวหนึ่งไม่ใหญ่ไม่โตครับหนักสามร้อยกิโลยาวสามเมตรนะ สองข้าง สองข้างทางก็จะเป็นรูปปั้นสัตว์ต่างๆนะครับเป็นงานฝีมือจากทีมช่างปั้นไดโนเสาร์ของสวนนงนุช ซ้ายมือด้านในนะครับมองไปซ้ายมือด้านในตึกมดนะฮะมดตรงนี้จะมีเท่าจำนวนพนักงานในสวนนงนุชนะ สามพันสองร้อย ตัว เพราะเราเปรียบเหมือนเป็นมดงานของเจ้านายครับทำงานกันเป็นทีม สดมาก็เป็นสวนพระพรหมฮะซ้ายมือ ด้านขวามือก็จะเป็นสวนรถที่สองนะฮะสวนรถที่หนึ่งก็ตรงที่ทุกท่านผ่านประตูเข้ามาข้างล่างนี่เป็นรถเอ เป็นรถ เอ วี รถลุยๆข้างบนมีรถสปอร์ตรถแต่งซิ่งนะฮะ ซ้ายมือก็คือสวนนากาเว่ครับจัดสวนแบบแนวตั้งมีกิ้งก่าคอแผงหรือว่ากิ้งก่าทะเลทรายประดับอยู่ด้วย จบจากสวนนากาเว่มานะครับซ้ายมือที่เป็นเต่ายักษ์หรือเต่ากาลาปากอสอันนี้คือสวนบอนไซ สองข้างทางก็จะเป็น ต้นปาล์มหงเหินหรือปาล์มสีเงินนะฮะนำเข้าจากประเทศคิวบา ทางเดินด้านบนก็เดินได้นะครับสกายวอล์กของสวนนงนุชเราเดินได้ทั่วสวนเลย ระยะทางทั้งหมดห้ากิโลเมตรนะครับบนเนื้อที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไร่
เอาเอาผ้าคลุมตรงนี้หน่อย
สิ่งไอ้เป็ด ด้านขวามือข้างในของทุกท่านนะครับอยู่ด้านขวามืออันนี้คือมินิสโตนเฮนจ์ เราจำลองมาจากประเทศอังกฤษ เราใช้หินแม่น้ำจากอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีหนึ่งร้อยสามสิบแปดก้อน ส่วนทางเลี้ยวตรงนี้นะครับซ้ายมือของทุกท่านก็สี่หอคอยของสี่ประเทศนะครับหอคอยแรกประเทศพม่าหอคอยที่สองประเทศลาวและหอคอยที่สามประเทศไทย และหอคอยที่สี่สุดท้ายประเทศอินโดนีเซียฮะ ส่วนข้างล่างนี่คือสวนปาล์มโลกนะครับมีสายพันธุ์ปาล์มในโลกใบนี้ทั้งหมดอยู่ในสวนนี้หมดเลย ส่วนบนกำแพงที่เห็นเป็นรูปก้นนี่ไม่ใช่เมล็ดกาแฟนะครับอันนี้คือกะลามะพร้าวก้นสาวหรือกะลามะพร้าวทะเล ของจริงครับนี่ต้นเขาอยู่ขวามือครับที่ถ่ายออกทีวีมาขวามือครับที่ใส่กรงไว้ ขวาครับมองขวาเลยครับแขนขวาอยู่ข้างนี้ครับ ผมบอกขวาแต่เหลซ้ายแล้วจะเจอกันไหมจ๊ะ ขากลับออกมาออกมาถ่ายก็ได้ครับเพราะเดี๋ยวต้องกลับทางเดิม ที่ต้องใส่กรงไว้เพราะลูกเขามีราคานะฮะลูกละสองหมื่นบาท ไม่ใส่กรงหายแน่ฮะ มะพร้าวทะเลครับ ส่วนด้านซ้ายมือที่สแลนดำๆครอบอยู่นี่ก็คือแปลงเพาะต้นปงนะฮะ อันนี้เป็นสายพันธุ์นำเข้าจากประเทศออสเตรเลียทั้งหมดเลยต้นปง วิ่งอะไรก็นั่งนะเดี๋ยวดีดเลย ซ้ายมือนะครับแปลงเพาะตะบองเพชรของสวนนงนุช ส่วนข้างหน้านี่นงนุชสวนนานาพันธุ์นะครับส่วนนี้ มีไม้ดอกไม้ประดับกว่าร้อยชนิดแถมได้นกปั้นฟลามิงโก้ ถ้าอยากถ่ายรูปใกล้ๆไม่ไกลจากจุดจอดส่งลงนะฮะพอลงแล้วเดินมาร้อยเมตรนะครับถึงแล้วส่วนนี้แต่มันจะร้อนหน่อยนะ ส่วนด้านขวามือเราวิ่งอยู่หลังสวนฝรั่งเศสกับหุบเขาไดโนเสาร์นะครับก็จะประดับด้วยต้นปงเท้าช้างเห็นไหมลำต้นก็จะเหมือนเท้าช้าง อายุของเขาแปลกนะครับโตได้ปีละเซน อันนี้ ไปครับไปต่อเลยซ้ายมือก็คือแปลงเพาะชวนชม เราจะจับยกต้นขึ้นเพื่อโชว์ราก
พอตเตอร์ดูเสาแล้วหลกเสา
ข้างหน้าก็หุบเขาไดโนเสาร์ครับไดโนเสาร์สวนนงนุชมีทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบแปดสายพันธุ์นะฮะ
ไดโนเสาร์
ทีมงานช่างปั้นเสร็จแล้วหกร้อยกว่าตัวอยู่ด้านขวามือ เราจะปั้นไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบทุกสายพันธุ์ มีทั้งหมดสามสายพันธุ์นะที่นี่นะฮะสายพันธุ์กินพืชกินเนื้อแล้วก็กินเหรียญ สายพันธุ์กินเหรียญนี่เด็กๆชอบมากเลยฮะให้เหรียญมันกินแล้วมันวิ่งได้พาวิ่งได้นะ
พอตเตอร์ดูดิ พอตเตอร์ครับ
อ่านี่ครับผลงานชิ้นเอกทีมงานปั้นของสวนนงนุชเรา
ไม่ถ่ายละ ดูก่อนดูเฉยๆเพราะว่า boy ถ่ายทอดสด
สวัสดีครับอาจารย์ ซ้ายขวาก็จะเป็นสวนหินอ่อนซ้ายหรือขวาก็ตัดสินใจเอาตี ข้างหน้านี้ก็คือสวนตะบองเพชรที่สองนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะวนมาส่งตรงนี้นะฮะเพื่อให้ลงชมสวนถ่ายรูปกัน เดี๋ยวพาไปดูจุดขึ้นรถกลับก่อนเดี๋ยวกลับมาส่ง ถ้าเดินข้างล่างแล้วร้อนนะฮะรถจอดส่งลงแล้วเดินเข้าห้องแอร์ขึ้นชั้นสองครับเดินบนสกายวอล์กก็จะ ไม่ร้อนนะ อ่านั่งนิ่งๆนิดนึงนะฮะรถจะเอียง นี่เลยแหละครับด้วยเหตุผลที่บอกว่าอย่าลุกขึ้นยืน ซ้ายมือก็คือบ่อปลาช่อนยักษ์นะครับเดินถ่ายรูปได้ระวังตกไปในบ่อนะมีอยู่ในบ่อร้อยกว่าตัวนะครับ เป็นปลาสายพันธุ์กินเนื้อฮะเวลามันงับเหยื่อจะงับเหมือนจระเข้งับมาฮะ ตัวหนึ่งก็หนักหนักอยู่ที่สามร้อยกิโลกรัมยาวสี่เมตรนะต่อหนึ่งตัว
เอาสี่เมตร
เด็กอายุห้าขวบตกลงไปนี่พ่อแม่กลับบ้านได้เลยครับหายไปแล้วไม่ต้องเอามา เราควรมองตรงไปข้างหน้าครับอาคารห้องแอร์ร้านกาแฟไดโนเสาร์เราจะมีรถชมวิวจอดมีป้ายบอกตลอดทุกทางนะฮะเดินด้านบนก็มีป้ายบอกตรงนั้นคือจุดขึ้นรถกลับนะครับนำบัตรของท่าน มาขึ้นรถนะฮะอย่าเอาไปทิ้งหรืออย่าทำหายนะฮะบัตรนะ
บัตรอยู่ไหน
มีคำว่ารถชมวิวเท่านั้นนะฮะ ควรจะเหยียบพวกคุณแล้วเกิน ขอบคุณครับพี่ อย่าทำหายนะฮะบัตรที่มีคำว่ารถชมวิวใช้นั่งรถกลับออกไปนะครับนะ ถ้าไม่มีบัตรต้องเสียตังค์ซื้อหรือไม่ต้องเดินกลับไปเองนะฮะไม่ไกลครับแค่ห้ากิโล ครับสกายวอล์กเราเดินได้ทั่วสวนคือห้ากิโลครับเนื้อที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไร่
เอาแล้วถ้าเราไม่ดูอะเราจะกลับเลยได้ไหม
ก่อนลงจากรถนะครับ
ได้มั้ง ก็ ก็น่าจะได้ ปวดแขน แขนล่าง
อะไรนะ
ปวดแขน
ก่อนลงจากรถตรวจดูสิ่งของตัวเองด้วยนะครับอย่าลืมอะไรไว้บนรถนะฮะเพราะรถใช้รับนักท่องเที่ยวนะฮะเดี๋ยวทรัพย์สินจะสูญหายนี่ เข้าห้องแอร์เลยครับถ้าร้อนนะฮะ ด้านซ้ายมือนี่เลยครับแล้วเดินขึ้นชั้นสองเดินบนสกายวอล์กด้านบนจะได้ไม่ร้อน
เอาทำไมถ้าไม่เดินดู
โอเคครับขอส่งตรงนี้ครับ ครับยินดีครับลงทางบันไดอย่าโดดนะเดี๋ยวข้อ